ผมสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม นะครับผมช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ
75,000
75,000
เพิ่งจะเอามาได้2 คืน
เนี่ยคุณตาแกบอกว่างามมากครับผมเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูนะครับ นี่ตามคุณตาไป <laughs>
เดี๋ยวจะเอาเข้าคอกเลยก็ได้
บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเลยแหละผม
เนี่ย
นี่แหละ
เป๊ะเลยไหม
แปะเลย คุณตาเช่าที่ตรงนี้เท่าไหร่นะตา
เช่าเขาจะปลูกอ้อย
เขาจะปลูกอ้อย
ตาเลยกลัวว่าวัวกินอ้อยเขาอ่ะ
อ๋อ
เลยขอเช่าเขาเลย
ขอเช่าเลย
ปกติก็เช่าไร่ละ1,000นะ
ไร่ละพัน
แต่อันนี้ปลูกอ้อยก็ให้ไร่ละ1,200 เราก็เลยต้องให้เหมือนเขาอ่ะ
อ๋อ ครับผม
ถ้าเราไม่ให้เขาก็ไม่ให้
ปีเท่าไหร่นะตา
ก็ไร่ละ1,200แหละปี
ต่อเดือน
ต่อปี
อ๋อต่อปีเลย อ๋อ
ก็ถึงเวลาสิ้นปีแล้วก็จ่ายเงิน
จ่ายเงิน
นี่ยังไม่ได้จ่ายเลยให้เขาไป 5,000 แล้ว
<laughs> อ๋อ
ว่าเมษาจะมาให้แกสัก
โอ้แม่ใหญ่ด้วยครับนี่
เอาขอบคุณมากโอ้พอเราก็เดินมาเหนื่อย
<laughs> พ่อแกเดินมาสองรอบแล้ว
แกก็จะได้น้ำได้ท่าดื่มแล้วแหละ
พ่อครับซื้ออะไรไหมครับนี่ นี่ครับผมโอ้คู่แม่ลูกนี่ไม่ผิดหวังครับ
ฮะ
FC ท่านใดกำลังมองหาวัวงามอยู่นะผมนี่
รีบมาเลย
โอ้ตัวนี้งามเลยครับนี่
ตอนนี้ 80,000 ขายเลย
นี่เลย เดี๋ยว เดินตามคุณตาไปครับ
ใครจะมาแบ่ง 80,000 แล้วให้เลย
ตาลูกพ่อไหนตานี่
เพราะว่าไอ้ปีศาจแดงมั้ง
อ๋อปีศาจแดง โอ้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม โอ้งามอีหลีนะตาเนาะ
ลูกเดือนครึ่ง
โอ้แม่เขาสูงประมาณเท่าไหร่ตานี่
ตาไม่เคยวัดแต่ตามองไปถึงดูในคลิปเอาเลยแหละ
โอ้ งามเลยนะผมนี่ โอ้ให้ลูกหนาปักเลยเดี๋ยวดูแม่ก่อนนะครับ
เอง แต่ตาไม่ได้เอาใบพับหรอก
ท้ายน่าจะ145ได้นะครับผมดูกกหางดูข้างหลังครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่จริงๆนะครับ
ลูกสองในลูกสองกำลังคลอดนี่แหละ
อ๋อนี่ลูกที่สองด้วยนะครับผมแม่ยังสดอยู่เลย โอ้ตาให้ลูกงามเลยตานี่
ตาก็เลยเอามาทำแม่พันธุ์
อ๋อ
ดูสวยไหม
สวยสวยตา อันนี้80,000ขายไหมตานี่
ถ้าเขาชอบใจขายอยู่
ตาชอบใจขายอยู่นะผมเดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆนะครับผมคุณตาเกกำลังจูงเข้าไป ในร่มนะครับ
เข้าร่ม
เดี๋ยวให้ดูรีวิวลูกชายเขาครับ
เชื่องไปดูไป วัวนี้เดี๋ยวอีกหน่อยมาอยู่กับผมคนมาเยอะๆก็เชื่องหมดแหละ
อู้งามนะครับตัวนี้
เนาะ
ตาเพิ่งเอามาตอนไหนนี่
เอามาได้2 คืน
อ๋อ2 คืน นี่ครับ โอ้กระดูกดีเลยนะผม
ดูกกหาง
โอ้ตางามด้วยนี่
ไปลูกไป ไป
อู้แม่นี้ ใช้ได้เลยครับผม
ดูลูกมันสิ
ครับ ตาเก็บผักข้าวร่มนะครับ
มันเข้าร่มแล้ว
ยังไม่ค่อยเชื่องเพราะเพิ่งมาใหม่
ยังเพิ่งมาใหม่เดี๋ยวเชื่องแล้วเดี๋ยวแดง
ครับ นี่ชื่อแดงของตา
ก็เห็นมันสีแดงเรียกแดง
<laughs> นี่ครับคุณพ่อครับผม
ไม่ได้ชื่ออะไรไม่ได้ถามเขาหรอกเขา ดูลูกมันสิ
<laughs> นี่ครับผมลูกงามเนาะ
แต่ขาเล็กไปนิดหนึ่ง
ครับ
ก็ลูกวัวเดือนเดียวมัน เดือนฝ่าๆเอง
เดือนกว่าๆใช่ไหมตานี่ นี่ลูกตัวผู้นะครับผม
ดูผู้ดูท้ายสิ
นี่ดูท้ายครับ นี่
มันติดแม่มันมาสายแม่
อ๋อครับ
ไอ้ปีศาจแดงมันต้องหูใหญ่กว่านี้นะ
ครับผม
อันนี้หูเล็กเหมือนแม่
ครับ
แล้วดูนี่ได้พ่อวัวแล้วดูโหนกมันสิ
นี่
นู่นดู
ดู
โอ้จะลูกมันเดี๋ยวก็60,000แล้ว
<laughs> ครับ
กลัวทำไมเดี๋ยวแม่มันก็ออกลูกอีกแล้ว
นี่ครับ <laughs> นี่
เนี่ยซื้อวัวต้องคนมีเงินน้อยซื้ออย่างนี้ตัวเดียวคุ้มเลย ลูกก็ไม่อายใครเนาะ
หัวเราะอะไรครับคุณตาเนี่ย
ดู นี่
<laughs>
หายเหนื่อยแล้วได้วัวสวยจูงอ่ะเนาะ
นี่ <laughs>
มันสวยจริงๆนะเนี่ย
โอ้สวยจริงๆครับคู่นี้แม่ลูกนี้สวยจริงๆครับ FC ท่านใดอยากมาดูก็มาดูได้นะครับ
เนี่ยก็คอยดูแม่นี่ก็ดูเด้อราคาแสนเนี่ยวัวเฉพาะแม่เงินแสนละเนี่ย
นี่ ครับผมสวยจริงๆครับ งามบ่ครับ FC ครับ <laughs>
ดู
นี่
สวยมากเลย
ลูกที่สองไอ้เนาะตาเนาะ
ลูกสองเนี่ย
ได้เดือนกว่า
ถ้าซื้อวัวต้องอย่างนี้ขนาด วัวออกลูกนมก็พอดี
ๆครับ
ไม่ใหญ่กินง่ายสองต้องดูลูกด้วยถ้าแม่ไม่ดีลูกไม่อ้วน
ไม่ใหญ่ ครับ
อันเนี้ยเราซื้อได้เลยเพราะเราดูถึงลูกมัน
ครับ ครับ
ถ้าน้ำนมไม่ดีลูกก็ผอม
นี่ครับ
ลูกไม่ได้เรื่องอันนี้ถามว่าแพงแพงแต่อาศัยว่าได้สองตัวนึกออกไหม
<laughs> ครับ
พอลูกมาผมก็ทำพ่อวัวได้เนี่ย
ครับ
ทับ วันละ500 500 เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ก็ขึ้นอีกแล้วนะตาเนาะ
แม่มันนี้ต้องขายเป็นแสนแล้วแหละ
ครับ นี่ แต่ถ้าขายตอนนี้เท่าไหร่นะตา 80,000มาเอาเลย ขายไหม
ยังคิดหนักอยู่
<laughs> ยังคิดหนักอยู่
เมื่อกี้บอก 80,000 นี้ยังไม่เจอตัว
ยังไม่เจอตัว <laughs> ต้องมาดูตัวจริงนะครับผมตัวนี้สวยจริงๆ
ไม่ใช่ ไอ้ผมจะขายแล้วผมจะไปหาเจอไหม
<laughs> คุณตาแกอยากจะเก็บไว้ใช่ไหมตานี่
วัวสวยนี่ไม่ใช่หาง่ายๆนะ
ครับวัวสวยราคาถูกใจนะตาเนาะ
ไอ้ราคามันวู้ ทุกวันไม่ใช่ดูถูกกระตังเนาะ
ครับ
เงินทองอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่ไปซื้อทอง มีตังขนาดไหนอ่ะไปซื้อเขาไม่ได้เพราะมันเขาไม่ขายอ่ะ
เขาไม่ขาย
แต่ทองเนี่ยซื้อได้เลยเนาะ
ครับผม
ไอ้ของงามเนี่ยมันหายาก นี่ดูท้ายดิแน่ดูท้ายลูกอ่ะ นี่มือมา
นี่ครับผม มือมะ
ถูกใจเลยดูลูกวัวหน่อยเดียวโนกอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูอีก3 เดือนน่ะจะมาดูที่ขนาดไหน เนี่ย
นี่ครับผม ลูกชายปีศาจแดงนะครับผมตัวนี้
ครับ
อู้ถ้าเป็นตัวเมียแล้วนะตาเนาะ
ตัวเมียก็เงินแสนเลยเนี่ย
นั่นแหละตา นี่ครับผม แม่เขาสวยจริงๆครับผมหนาปักเลยเนื้อหนังดี
แม่วัวสวยมาก
ผิวดี ตาเนาะสุขภาพดีวัวแบบนี้นะตาเนาะ
วัวสมบูรณ์เจ้าของก็เลี้ยง
วัวสมบูรณ์นะครับผมขนาดคลอดลูกเนาะ
เจ้าของก็เลี้ยงดี
ครับถือว่าเลี้ยงดีเลยนะนี่
อ้าวมาไอ้ตัวเล็กนี่เอ็งไปไหนนู่นน่ะโน่
<laughs> หาเพื่อนหรือเปล่า
นู่นไอ้เดี๋ยวมา
ตั้งชื่อเขาอะไรตาลูกเขา
ที่อะไรดีอ่ะ
<laughs> นี่ผมให้ดูนะครับแม่นี่งามจริงๆนะครับ อันนี้ผมเดินอยู่บนคะนานะครับผม นี่
มา เร็ว มา
นี่ตาจูงเข้าคอกแล้วป่ะตานี่
วัวเขาเลี้ยงอยู่แต่ในโคก
อ๋อ
เขาไม่เลี้ยงเหมือนเรามาลูกมาเร็ว
นี่ครับเทียบขนาดกับคุณตาได้นะครับ นี่
ลูกไปเป็นเชื่องแล้ว
ตัวใหญ่จริง โอ้งามอีหลีมีใบหลอดไหมตานี่
นี่แต่ไม่ได้เอา
อ๋อตาไม่ได้เอามา
ไม่รู้จะเอาไหมเราก็เลย รู้แต่ชื่อมันแล้วเราก็ไม่ได้เอามา
ครับ
เพราะเคยเห็นหลอดมันน้ำเชื้อมันแล้ว
อืม
ก็เลยไม่รู้จะเอาทำไม
ครับผม
ไว้เขาไว้ดูเหอะ
งามบ่ครับ <laughs> ดูแค่ท้ายก็ลงรักแล้วนะครับ
ดูท้ายดูกกหางเนี่ยซื้อวัวต้องเอาอย่างนี้
ครับ
เนี่ย
ดูแค่ท้ายก็ลงรักแล้วนะครับผม นี่
และดูนมสวย
ครับ
วัวตัวนี้ขาดหางนิดหนึ่ง
อืม
ถ้าหางใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนะว้าว
แต่หางใหญ่กว่านี้นิดนึง
วัวก็ต้องเอาไม่เห็นไหมซื้อวัวให้ดูหาง
ครับ
อันนี้นมดีแต่หางไม่ดี
หางไม่ดี
ไอ้คนหางหรือวัวยังอายุน้อย พอมันเริ่มอายุเพราะมันยังโตอีกนะเนี่ย
อืม ครับ
ต้องลูกสี่ตัวน่ะถึงหมดโต
อืม
ได้แต่หนาแหละ
ครับผม
ตู้ลูกมันสิ
คุณพ่อแกก็เดินตามข้างหลังนะครับผม <laughs> เออ นี่ครับผม งามอีหลีนะตาเนาะ แกได้วัวสวยแล้วครับผมคุณตา <laughs> นี่ครับดูลูกชายเขาครับผม เห็นแล้วสะออนเลยไหมครับ สะออนอีหลีวะตา
แดงเข้ม
นี่ จูงเข้าคอกแล้วนะครับผม
ไป
นี่ อันนี้แม่บล็อกแล้วไหมตานี่
เขาก็จะไม่ทำแม่วัว
นี่ครับผม
เดี๋ยวทีหลังเราก็เอาเชื้อนอกใส่
นี่
ดู
โอเคครับ แต่ถ้ามีคนมาซื้อขายอยู่เนาะตาเนาะ
เขาขายเป็นแสนแล้วเนี่ย แม่เนี่ยแม่
<laughs> นี่ งามนะครับเนาะ
ลูกนี้ถ้าจะขาย 100,000เลยเนี่ย
นี่ ครับผม ครับผม ขอบคุณคุณตามากครับผมนี่
ครับผม
ขอบคุณครับ